พามาชมวิธีพับเหล็กง่ายๆสวยๆทุกคนมาดูนะครับวิธีการทำ เสร็จแล้วทุกคนนี่วิธีตัดฉากสวยๆนะเอาไปประยุกต์ทำอะไรได้หลายอย่างนะนี่